ตัดหญ้าในสวน ให้ดูสะอาดสะอ้านหน่อยครับวันนี้นะเป็นวันแรงงาน โอ้ย บ่ติดบ่ติดเดี๋ยว
อืม
เครื่องเครื่องมันไม่ได้ใช้นาน น้ำมันไม่ลงเดี๋ยว แค่เดียว ลูกลอยค้างแบบนี้
หูจังไดว่ามันค้าง
อ้าวก็น้ำมันไม่ลงไง น้ำมันมันบ่ลงเห็นบ่เนี่ยเพราะเขาเปิดตูดเอา เปิดเราก็น้ำมันบ่ลงมันต้องถอด ต้องถอดคาบิวเบิ้งลูกลอยมันลูกลอยมันค้างบ่
ค้างบ้าเออ
อืม ถอด สิของบ่ค่อยได้ใส่มันเอ้าเอา เครื่องยนต์กลไกนี่เอาน็อตถอดคาบิวออกถอดเบิ้งลูกลอยมันมึงก็ได้
เป็นสร้างบอกกูหู
ฮะ คู่พักรักจำ จำเขาเอา
กูพักรักจำ
นี่เห็นบ่นี่ น้ำมันบ่ลงเลย น้ำมันบ่ไหลเลยนี่
ขนาดสิบล้อยังซ่อมได้เครื่องตัดหญ้าซ่อมบ่ได้ให้มันหูไปเตี้ย
นี่ น้ำมันบ่ลงเลย บัดนี้ขนาดเปิด เปิดวาล์วแล้วได้นี่ เปิดวาล์วแล้วยังบ่ลง นั่นไหลแล้วไหลแล้วเห็นบ่นั่น นี่แหละเขาเรียกว่าเข็มลูกลอยมันค้างนี่น้ำมันไหลแล้ว พอเราปิดปุ๊บลูกลอยมันก็ปิดน้ำมัน พอเปิดปุ๊บน้ำมันก็ไหลปุ๊บอ้าวละครับ มันนี่ใส่กลับไปคือเก่า ใส่กลับไปเหมือนเดิม นี่ เดี๋ยวนี่ไหลออกแล้วฮะมาแล้วเขาก็ปิดนี่น็อตนี่ปิดไว้ เดี๋ยวพอมันเต็มลูกลอยเนี่ยมันก็จะขึ้นไปกดปิดเข็มน้ำมันเอง นะครับ
จำไผ
จำครูบาอาจารย์พุละ
อุบาใดวะไม่เคยเห็นไปจักเที่ย
อืมไปเห็นเขาเฮ็ด ไปเห็นเขาเฮ็ดเขาก็จำไว้จำไว้
อืม
อืม คือตัดผมละ ไปให้เขาจัดบ่อยหลายก็เขาก็จะ <coughs> สังเกตเบิ่งว่าเขาตัดแบบใดแบบใดเขาก็เอามาเฮ็ดเอา
เฮ็ดหยังเป็นแน่ชีวิตเฮ็ดหยังเป็นแน่
เฮ็ดไปพ่อปูปูปลาไปเถอะ
เฮ็ดหยังได้แน่ ฮะ
จัก แต่เหตุการณ์ที่เกิด บัดนี้ เปิดแล้วนะครับเนาะ เบิ่งน้ำมันเต็มยัง เปิดซ่อมมืออีกรอบนึงกันนะ โอ้น้ำมันไหลแล้วอือ
พอดีน้ำมันร้อยหนึ่งเหลือยี่สิบบาท
น้ำมันแพงปวดเว้ยร้อยหนึ่งได้จักลิตรลิตรกลัวสองลิตรเด้
เปิดเล่นดีๆ เว้ย ถึงสองลิตรอีหยังลิตรสี่สิบบาทเด้อ
แต่ ลิตรสี่สิบ ลิตรสี่สิบบาทสองลิตรกับแปดสิบสี่พอร้อยหนึ่งได้สองลิตรกลัว
ถึงบ่
เอาบัดนี้ลองสตาร์ท บัดนี้เปิดสวิตช์เปิดกลัว
ว้า
ติดแล้วครับติดแล้ว เมื่อกี้น้ำมันบ่ลง เข็มมันตาย เข็มมันตายมันก็บ่ติดน้ำมันบ่ลงไง อ่ะเรียบร้อยไป ประกอบ อันนี้พอเครื่องติดเขาก็ประกอบประกอบชุดเขา ชุดไอดีอันนี้เขาเรียกว่าชุดไอดีชุดเอชุดข้อบิวนะ ประกอบกลับคืน นะประกอบกลับคืน มันใส่อีกจังหน่อยก็เมื่อกี้เติมเอาตัวลูกไปฝาหนึ่งมันยังน้อยอยู่ ไหนปลูกเพิ่มพลังก่อน ปลูกเพิ่มพลังเราจะไปตัดหญ้าแล้วทางขวา อ่าเสร็จสิ้นภารกิจครับ ในการทำความสะอาดสวนนะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยครับ สะอาดสวยงามน่าอยู่เออมะนาวเนี่ยก็ดก ดกตลอดเลยนะ มันเป็นที่พันธุ์ดีหรือยังไงฮะ หรือว่าดูแลดี <laughs> เออ เอาสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับ ดูนี่ต้นนี้ก็ดกครับ มะม่วงหาวมะนาวโหก็ใช้ย่อยที่ไหนแล้วเนี่ย อันนี้ก็ดกไม่ยอมเขาเหมือนกัน โอ้โห มาเอาไปกินครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ มารับมาเอาไปกินนะครับ นี่เขาบอกเป็นสมุนไพรนะ ม่วงหาวมะนาวโหเนี่ย เป็นสมุนไพร อ่า เรียบร้อยครับ ภารกิจ ทำความสะอาดสวน ไว้พบกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ